เฮ็ดบุญแจกข้าวหาพร้อมนะครับเฮ็ดบุญแจกข้าว แผ่พี่แผ่น้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับนางแต่งนางแปง สุขุสุคนนะครับ มื้ออื่นเช้านะครับเก็บอัฐินะครับเก็บอัฐิครับอันนี้ก็แผ่ บอกบุญยังพ่อแม่พี่น้องนะครับหลังจากที่ฌาปนกิจในตอนบ่ายมื้อนี้แล้วนะครับ ตอนบ่ายมาก็จะเป็นการห่อข้าวต้มนะครับห่อข้าวต้มเฮ็ด
แล้วมันบ่
ครับกราบนิมนต์ครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะไปเด้อเนาะ อนิจจวัตสังขารา อุมาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรสันติ เตสังอุปาสโมสุโข อนิจจวัตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรสันติ
ครับ ในช่วงนี้นะครับกับ พิธีทางสงฆ์นะครับสวดมาติกาบังสุกุลนะครับให้บุญเทื่อสุดท้ายอยู่ทางบ้านทางเรือน นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็สิเอาออกจากโรงเย็นนะครับเอาออกจากโรงเย็นแล้วก็ เอาออกมาแล้วก็มามัดมาตอกตะปูนะครับมา ขันสนอกนะครับเอาโรงเย็นมาก่อนในช่วงนี้นะครับที่ไปส่งโรงเย็นก่อนกลับไป นะครับ ทางสบตจอนเพิ่นทางสบตจงจิตเพิ่นเตรียมไว้แล้ว ครับกาเพิ่นกาสิได้กราบนิมนต์นะครับกราบนมัสการ พระครูเพิ่นได้ขึ้นยอดบกพมครูบานะครับ เอาขึ้นรถมาอีกโซเฟอร์เข้าไปทางไหนแล้ว มันไผ่ก็ได้ป้าไว้ลงกุญแจนะ คน